ข่าวประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลบางเลน สวัสดีครับ เทศบาลตำบลบางเลน นำโดยท่านดร.วรพจน์ พวงแย้ม นายกเทศมนตรีตำบลบางเลน ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องร่วมงานประเพณีลอยกระทง ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดศรีราษฎร์ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิ การแข่งขันเรือ ประกวดกระทง ประกวดนางนพมาศ รับชมศิลปะแม่ไม้มวยไทย การแสดงดนตรี และแสงสีเสียงตระการตา สานเสียงเพลง มอบความสุขกับศิลปินรับเชิญ อาทิ เอิร์น เดอะสตาร์ ก้านตอง ทุ่งเงิน แกรมมี่โกลด์ และคณะตลกช้างสั่งเชิญยิ้ม และนี่คือภาพบรรยากาศในงานครับ และพบกันในงานให้ได้นะครับ